กาสบายดีสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนว่าเป็น FC ภายในประเทศหรือต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดยมื้อนี้เนาะสาวแก้วก็ได้เดินทางมาหาทางน้องดลเพิ่นพ่อพี่น้อง โดยเนื่องจากว่ามีทางหลวงตาพรหรือว่าหลวงพ่อพรเพิ่นเนาะได้ฝากเงินจำนวนหนึ่งมาให้สาวแก้วมามอบให้ทางน้องดลเพิ่นพ่อพี่น้อง ค่ะต้องขอขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะเป็นสิให้สาวแก้วเป็นสะพานบุญในครั้งนี้พ่อพี่น้องก็ให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยต่างๆ โดยคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะก่อนอื่นเนาะก่อนจะไปหาอุ้ยยันคุย ก่อนอื่นเนาะก่อนที่จะไปหาน้องโดนเพิ่นกับสาวแก้วก็ฝากในเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องสาวแก้วบ้านเฮานำในเด้อพอให้สาวแก้วเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเลยโดยโอ้ยยันคุ้ยพ่อพี่น้อง <laughs> คุ้ยทางหน้าน้องโดนก็มีอ่ะเนาะพอเป็นการศึกษาเสียเวลาสาวแก้วก็สิพาพี่พาน้องไปหาน้องโดนเพิ่นเด้อพ่อพี่น้องไปกันเด้อตอนนี้สาวแก้วกับฮอนให้ฮอนหน้าของน้องโดนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องป้ามีคุ้ยบัดนี้โอ้ยอุ้ยโอ้ยมันสิสดนะว่านี่เนาะไปหาเข้าไปหาน้องโดนเพิ่นเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสะแก้วกะบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาน้องเพิ่นจักเทื่อเข้าหน้าเพิ่นคือมางามแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เข้าหน้าว่านตัวนี้เพิ่นสิว่านเนาะพ่อแม่พี่น้องทางเข้าเพิ่นกะเป็นทางอันว่าบักใหญ่เลยเนาะข้างนี้ก็เป็นหน้าว่านคือกันพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ได้ยินข่าวว่าน้องโดนเพิ่นดำให้ดำหน้าเพิ่นพี่น้องโดยเพิ่นยังบ่แล้วอยู่บ่อ้าวทางนี้คือว่านเนานี่นะอันนี้ก็นาเจ้าบ่โอ้แต่เป็นหน้าวานทางนี้บ่ดำเอาคนใดเด้น้องโดนบัดนี้เนาะ
คนใดได้เป็นนางเดิน
อันนี้บ่โดยสบายดี
สบายดี
ป้าดเด็กน้อยพอดีเป็นตาแพงเว้ยพี่น้องเจ้าอายุได้จักปีเดียวลูก
9
เข้าปีมื้อนี้เจ้ามาลำนาบ่มื้อนี้นะ
แม่น
มาลำนากับไผ
มาดำนานำเอื้อย
ดำนาน้ำเอื้อย
แม่
ดำนาเป็นอยู่บ่เจ้ากะ
เป็น
โอ้ย ไผพุ่นน่ะ ทางเอื้อยเพิ่นบ่นะโอ้ไปทักทายสบายดีทางเอื้อยเพิ่นก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเนาะ
สบายดีเด้อ
สบายดีน้องน้อย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีอันนี้บ่เคยเห็นแต่น้ำคลิปเนาะ
โดย
คือว่าสาวคนหัวย่างแมันบ่
โดย
โดยป้า สาวคน
ตัวจริง
เห็นตัวจริงแล้ว เห็นตัวจริงแล้ววันนี้พ่อแม่พี่น้องคนผู้เจ้าผู้งาม
โอ้ยขอบใจเด้อ
หน่อยกระดำหน้าเป็นพ่อแม่พี่น้องพูดนะ
น้องเปิ้ลหัวกูด
บ่น้องเปิ้ลบ่คนนี้นะ
โดยคนนั้นน้องดน
ดำหน้าก็เป็น
ผู้นี้เป็นหลานผู้นั้นนั่นเป็นน้อง
น้องเจ้าบ่
แม่
โอ้
ลื่นกันบักหลายๆปี
บัดผู้ลานสิซ้ำกันเลยเนาะ
แม่นแม่น
โดยเพิ่นก็สิซ้ำกันกับอันว่า น้องดนเพิ่นได้พ่อพี่น้องเอ้ย ยังเท่านี้บ่นาน่ะ
แม่นี่แหละยังซองไห้แหละ
โอ้ยังตานี่กับตะกะ
แม่
โอ้ยมื้อนี้ก็สิแล้ว <laughs> ดำหน้าสองคนนี่บ่
โดย
โอ้
น้องโดนมาซอยน้ำบางมือก็ได้
บางมือเพิ่นไปทางใดซะ
ไปเลี้ยงงัวน้องโดนไปเลี้ยงงัว
โอ้
ไปเลี้ยงงัวน้ำพ่อได้
<laughs> บ่
พอได้ไปลัดงัวใส่พ่อ
โอ้โดยไปคุยกับน้องโดนเพิ่นกันเด้อ
โดย
โดยขอตัวก่อนเนาะ กับ่รบกวนทางเอ้ยเพิ่นลำหน้าดอกพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> หน้าเพิ่นก็เป็นหน้าดินซ่าในย่านว่ามันแข็ง ไปนั่งอยู่ทางไหนลูกอยู่พุ่นบ่อยู่โฮมพุ่นบ่ นั่งอยู่นี่ก็ได้ซะ เป็นอะไรเจ้านะแต่ละมื้อไปยัง
ไปเลี้ยงงัว
ไปเลี้ยงงัว
แม่
เจ๊กโตงัวเจ้าน่ะ
งัวอ้าย
งัวอ้าย
แม่
แต่ว่าไปเลี้ยงให้เพิ่น เลี้ยงกุ้มอยู่บ่
ไปเลี้ยงกับพ่อ
ไปกับพ่อ โอ้ยทางน้องคุณพ่อเนาะก็มีทางอัน หลวงพ่อหรือว่าหลวงตาเพิ่นฝากเงินมาให้น้องโดนเนาะ โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องก็มีทางหลวงพ่อหรือว่าหลวงตาเพิ่นฝากเงินมาให้ทาง น้องโดนเห็นบ่ น้องโดน ก็มีเงินอยู่จำนวนว่า500 บาทพ่อพี่น้องเนาะ มีเงินอยู่500 บาท ทางสแกก็จะได้มอบให้น้องเพิ่น เป็น เพิ่นว่าเป็นรางวัลของเด็กขยันเพิ่นว่า เนาะเพราะว่าเพิ่นเห็นน้องโดนออกน้ำคลิปที่ว่าเอื้อยเพิ่นเนาะ ทางสาวคนเพิ่นว่าพี่น้องก็เห็นแต่ไปเลี้ยงงัวทุกมื้อแม่นบ่
แม่น
อ้าว ไปลัดงัวเก่งเก่งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยฝากเงินมาให้ทางน้องเพิ่นมีเงินอยู่จำนวนอยู่500 บาทพ่อแม่พี่น้อง ฮะ โอ้ย โอ้ ถ้าได้เงินแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลย
ขอบใจเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้อยู่ดีมีแห้ง
ขอให้อยู่ดีมีแรง
ปราศจากโรคภัยต่างๆ
จากโรคภัยต่างๆ
โอ้ อันได้เงินแล้วเจ้าสิไปเฮ็ดหยังเงินนี่
ให้พ่อ
อ๋อให้พ่อเก็บไว้ให้บ่
แม่น
เจ้าเข้าโรงเรียนน่ะบ่ โอ้อยู่ห้องใด
ป.3
ป.3เจ้าก็สิเอาเงินนี่ไปซื้อชุดนักเรียนได้เนาะ โอ้ น้องโดนเพิ่นสิ
พ่อเก็บไว้ให้ค่ะ
ได้เงินแล้วก็ให้พ่อเก็บไว้ให้ไว้แบบว่าไว้เป็นทุนการศึกษาในนั้นนึงเนาะ โดยเพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังเรียนอยู่ห้องป.3พ่อพี่น้อง บ้านใดบ้านเจ้าน่ะ
บ้านห้วยยาง
บ้านห้วยยาง อันนี้น่ะนาเจ้าบ่
นาเอื้อย
นาเอื้อย
หน้าพ่อสะกันหน้าเฮาหาแหละ
<laughs> ก็เลยอันว่า มานานี่อยู่บ้านหยังบ้านคนแต้พี่บ่
หน้ากับบ้านหัวยางแหละเพราะว่าหน้าบ้านหัวยางเบิดต่อลงเป็นไงเอ่ย
โอ้ลงกับพี่แม่นบ้านหัวยางเขตบ้านหัวยางบ่นี่น่ะ
แม่น
อ๋อไกลดีเนาะเขตบ้านหัวยางนี่พ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะน้องโดนเพิ่นได้เงินแล้วก็เพิ่นสิลงดำนาบ่
แม่
โดใต้ลงดำนาเลยเพราะว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็จะเห็นความแบบว่าน้องโดนขยันบ่เพิ่นได้ขี้ขยันเนาะ โดยไปได้เสียเงินน้องไว้ให้บาทเลย โอ้จะช่วยเสียเด้เงินเจ้าบัดนี้เปียกเด้อ
ไปว่ารถไปหาแลมาให้ของเขาไว้ให้
เออ น้องสาวหล่าจ้าบ่
แม่น้องสาวล่า
โอ้ เพิ่นสิเอาดำนาได้พี่น้องไว้บาท เป็นบ่บาทนี่
ตีดำพี่ก็ได้นะ นี่ดำฝั่งนี้ ดำเป็นบ่
แต่ละมือก็บ่ได้อยู่จักเทื่อเนาะ
แม่น
ไปเลี้ยงงัวตลอด
หากระดำปีนี้แหละเริ่มดำแต่กลับไปเลี้ยงงัวแหละส่วนลายกันเลย
เออ
ไปหลัดเลี้ยงงัวน้ำเอื้อยน้ำพ่อแบบนี้นะ
เห็นแต่ในคลิปนั้นของเอื้อยว่าไปเลี้ยงงัวว้าว เลี้ยงงัวทุกมื้อแท้ว่าเป็นเด็กที่ขยันว่ะ แถมยังขุดจิรอเก่งอีก แม่นบ่
โอ้ยพูดจีหลอกก็ได้ นึ่งข้าวใส่ข้าวเป็นเบิร์ด
บ่ อ๋อ
ยามแรงถ้าสมมติเขาขึ้นคำในการบ่ได้นึ่งข้าวน้องดนนึ่งไว้ให้กิน
โอ้เพิ่นหนึ่งว่าให้เรียบร้อย
แม่น
น้องโดนนี่ถือว่าเป็นเด็กที่เป็นเบิดทุกอย่าง
ดำนาแต่การแบบยังบ่เป็นคากหั้นนะพากระเทียนดำปีนี้
โอ้
น้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย ผู้น้อยๆนั่นกะ ลำเป็นเบิดทุกคนเลยนี่ เจ้าก็เฮ็ดกินเป็นบ่น้องโดน เฮ็ดกินนี่เป็นนะบ่
ก็เป็นอยู่
โอ
เฮ็ดห้ยังแหน่เป็นเราสู่ได้ทางไหน
เฮ็ดกินหยังเด้เป็นบาดนี่
ทอดไข่
น้องโดนเพิ่นสิเว้าบ่เก่งเพราะปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย กับเพิ่นก็อยากอายๆกล้องในหน่อยนึงเนาะ
เขินเขิน
เพิ่นก็เขินแน่ ลำหน้าเจ้าคือมาลำทีแท้ บ่
น้องห่างๆก็ได้นะจังแล้วไว้
แม่นเจ้าลำทีมกันนั่นแล้วแล้ว บางที่ ขึ้นไปค่ำกับบ่ยากหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเองเนาะ
แม่
ถือว่าน้องเพิ่นเฮ็ดให้กินหนึ่งข้าวไว้เรียบร้อย
แม่ เพิ่นดุได้น้องดน
คือมาเก่งแท้
กันเอ้ยดำหน้าลายเพิ่นก็มื้อใดมีเพิ่นก็ต้มหมี่มาให้กิน
โอ้
จังซี่เฮ็ดไข่ดาวก็เป็น
ต้ม โอ
<laughs> ท้อดไข่เนี่ยนี่เป็นเบิดพอได้
ถือว่าเฮ็ดกินนี่พอได้เนาะ โอ้ถือว่าเป็นเด็กที่
โดย
เก่งเติบพอพี่น้องเนาะถือว่า ใช้ได้พอสมควร ถือว่าโอ้เฮ็ดเป็นเบิดทุกอย่างเลยทอดไข่ก็ยังเป็นเนาะ
โดย
เจ้าบ่ย่านน้ำมันกระเด็นใช่เจ้าบ่
บอกเลยนะแม่ ปิดหน้าหากล้องแล้วมันปิดก้นไป
มันดำพี่ตี้มันใกล้
ไก่เย่
ดำเลย แกงหน่อไม้ก็เป็นบ่
บ่
ยังบ่เป็น
เป็นแต่ยี่ยานางจ้ะ
<laughs> เป็นให้แต่ตำข้าวเบื่อมันยังได้เนาะ โอ้เขาโรงเรียนห้องป.3เพิ่นว่า อ๋อตามเพิ่นเขาโรงเรียนห้องป.3ปีนี้ป.อะไรปีนี้
ยังบ่รู้
โอ้ป.3ปีกายนี่บ่
อืม
โอ
โด้ยเนาะ
ปีนี้ต้องขึ้นป.4เก่งเก่ง กลัวน้องนินแล้วนี่น้องนินยังบ่ ฮอดห้องป.3เพิ่นกะ ลำหน้าเป็นคือกันพ่อแม่พี่น้องไอ้ผู้ทางน้องโดนเพิ่น
ที่ค่ะ
ยังลำที่คัก
เฮียนดำ
ของหากะฝึกลำปีนี้เนาะ
แม่น
ครอบครัวเจ้านี่มีกันจักคน บ่น้องโดน
เอื้อยผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพ
โอ้เอ้ยผู้หนึงก็อยู่กรุงเทพ
อ้ายผู้หนึ่งก็อยู่ปัวเซ
อ๋อ แต่อยู่เฮือนคุมื้อนี้ได้สาปัจจุบันนี่
เพื่อนคู่มือนี่
โดย มีกันจักคน
หลาน
ล้านสามค่ะ
อยู่บ้าน หลานสาม
พ่อแม่ พ่อกับแม่
พ่อแม่ค่ะ อ้ายก็อยู่กรุงเทพนำ
โอ้ เจ้านี่เป็นลูกผู้ลาผู้น้อย คนโตน้อยเจ้านี่เนาะ ขันลานนี่สิซ้ำเด้อป้าผู้นั้นคือมาลำเก่งแท้ผู้ใด โอ้ เก่งแล้วเก่งแล้วสะพอหน้าน้องโดนจังแล้วไว้ดอกอันนี้ ผู้นั้นกะ กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
กินกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้ กินกับลูกชิ้น
โอ้กินกับลูกชิ้น
เบิดแล้ว
เบิด
น้องโดนเจ็บท้องไปหาหมอเช้านี้
บ่ โอ้ เพิ่นบ่สบาย เฉพาะจังบ่ได้ไปเลี้ยงงัวหั้นแหล้วมื้อนี้
พ่อหากะพาแต่มาหาหมอมาเจ็บท้อง
ไปห้องหมอบ่หรือว่าไปสุขศาลา
ไปห้องหมอ
ลงท้องบ่
บอกเลยนะแม่
ลำไส้จะมันเป็นลำไส้หยังแหละ
ลำไส้บิดกัน โดยไวอลีอีนาง
ป้าผู้
อีนางเปิ้นไวไวไวโอ้ที่คักอลีอีนางดำ
<laughs> ป้าผู้ทางนั้นก็มาลำช่วยกันดีเลยโดยสบายดีเด้อ เพิ่นคาจับกาอยู่พี่น้อง ได้ไว้เด้ลำหลายคนซ้ำมานี่ 3-4 คนเลย ถ้าก็เห็นน้องโดนเพิ่นดำหน้ากะซีบ่รบกวนเพิ่นหรอก ย่านเพิ่นดำหน้าบ่ได้ออกจากเทื่อนะ โอ้ เกินว่าลำที่คักเจ้าก็ดีเนาะ <laughs> เอากระสั้นเดือกลับก่อนเด้อเสยเด้อ
โดย
โดยสบายดี สบายดีนะแม่
สบายดี
โดย
ขอบใจเด้อ
โดยบ่เป็นหยัง โดย อ่ะกลับก่อนเด้อสักคนเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
สบายดี กลับก่อนเด้อทางหน้าเด้อ อ่ะอันน้องน้อยได้อซะวัวยังยองนี่กลับก่อนเด้อ
สบายดีไหมน้อง
สบายดีก่อนลูก
สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
เอา
<laughs> คืน โอ้ยเป็นคืนกล้องมวยพี่น้องเอ้ย เล็กน้อยกระดำหน้าเป็นเนาะ ทางอันว่า ครอบครัวของน้องคนเพิ่น น้องคนเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยสาวคนบ้านห้วยย่างพ่อพี่น้อง ทางช่อง YouTube เพิ่นเนาะ โดยเนาะพ่อพี่น้องวันนี้สแก้วกา มาได้มอบเงินให้ทางน้องดนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเนาะสแก้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณนำ หลวงพ่อหรือว่าหลวงตาพรเพิ่นพ่อพี่น้องที่ให้สแก้วเป็นสายบุญในครั้งนี้เนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อสุขภาพเข้มแข็งปราศจากโรคภัยต่างๆพ่อพี่น้อง โดยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ โดยมาวันนี้เนาะทางสแกก็จะได้ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ไว้พี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี